ในเพจทนายโนบิทนายไม่ได้ตอบนะครับ เข้าไป inbox ในเพจ
ไอ้นาหี มึงไม่ใช่ชีวิตจริงบ้านนี้หรอกนะ เดี๋ยวพี่โนดมา
รัตนา อย่าเหม่อดิ จอมโหดนี่คือว่าที่ผัวใหม่คุณใช่ไหม
ใช่ครับใช่ใช่ใช่
ใช่ไหมครับ ทำไมเอาผมง่ายจังเลย
พี่แต่งตั้งเหรอ
เอ้าผมรับปากคุณเองอะ
ไม่ใช่เดี๋ยวคุณก็ว่าท่านอีก
ว่าอะไรผมไม่เคยว่าคุณ
ควรจะว่าฉันอีก
ใช่หรือไม่ใช่
ด้วย
ว่าที่ผัวใหม่คุณ
เพราะด้วย
ใช่ไหม เห็นใครหล่อๆไม่ได้กระดิกกระดีเหลือเกินนะ ใช่ไหม สงสัยรัตนาแดกยาไม่ได้เขย่าขวดแน่เลยอารมณ์ดีว่ะ
ใช่ไหมอารมณ์ดีใช่ไหมคะอาจารย์
อารมณ์ดีจังเลยวันนี้
อารมณ์ดีใช่ไหมคะ
ทำไมอารมณ์ดีคะ
ก็ไม่อยากอารมณ์ร้ายให้คนแบบ
นะคะ
ไม่ใช่อยู่ใกล้ผู้ชายเรื่องเรื่องอะ
ที่หายใจไม่ออกเลยเนี่ย
เอาหายใจทางจมูกไม่ใช่เหรอ นี่มันอยู่ที่มือเหรออะ
พระพระรู้ทุกอย่าง
เอาซบไหล่แฟนหน่อยดิ
โอ้โหพี่จะไม่ไหวแล้วพี่
ไหวดิ
พี่ทำอย่างนี้แล้วพระจะทำโทษกับพี่ให้คุณมาฆ่าคุณนะ
ทำโทษยังไง
พูดอย่างนี้
อ่ะผมดูดวงให้ผมดูดวงให้
ไม่ต้องดูแล้วพี่
ดูดวงให้ก่อน มานะนะเห็นเนี่ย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 มะขามนี่นะนะนั่นมะขามนะเนี่ย
กูซื้อมาทั้งนั้นแหละ
หยิบหยิบหยิบเขาเลยหยิบเขาเลยมะขามอยู่นะ
กูซื้อมาทั้งนั้นเลยนะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยมะขามเห็นเห็น เอฟ ซี มะขามอยู่เนี่ยเนี่ยเนี่ยอยู่อยู่ที่กวนกันเลย
มันแหกปากเพราะอย่างนี้มันมันกำลังแบบว่าหิวไง
เจ๊พูดถูกหิวไงเจ๊เป็นคนดีของเจ๊
เนี่ยพระอวยพรเธอเนี่ยหน้าตาสวยทั้งสองคนเนี่ยไอ้นี่กินเลย
ถูกใจ ถูกใจ จับมือหน่อยจับมือหน่อยจับมือหน่อย
โอ้โห
เจ๊สุดยอดอ่ะเจ๊สุดยอด
ไม่ได้
นี่นะ เอฟ ซี ตังค์ทั้งนั้นเลย โอ้โห
มองแล้วมองแล้ว มอง
ไหนบอกไม่มีตังค์ไงจะมาขอบเจ๊ทำไม
มันหยิบของเจ๊ไป
เจ๊ตกลงเขาบอกไม่มีตังค์เจ๊ได้ไง
โอ้ยเจ็บแล้ว
เป็นอะไร
มาแล้วมากันแล้วโอ้ยเพื่อนพี่โดนกวักมือเรียกแล้ว
ทำไม
เอามาเลย